เพชรพารวยสวัสดี ลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 มื้อเดียวกันตรงมื้อเดียวกันเนาะ กับรัฐบาลไทยพี่น้องเฮา เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิบ่มีเวลาเบิ่ง เพราะว่ายากกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง ของปู่ขอนแก่นเนี่ยก็เข้าต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ เข้าต่อเนื่องเลย เข้าติดต่อกันสองงวดติดละ มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนามันออกกัน 498 ล่างคือ 94 ของปู่ขอนแก่นนี่เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าเลขปู่บ่ได้ปักหลัก ถือว่าเข้าแล้วพี่น้องเด้อ เลขวิ่งปู่ก็ให้ 4 กับ 5 ครับ ปู่ก็เน้น 4 กับเข้า 4 เนาะพี่น้อง ให้ได้ 4994 4994 พี่เลขวินมากอดข้อกันมาก 8998 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขอนแก่นเนาะ มาตามกันต่อพี่น้องเฮา ปู่ขอนแก่น พี่น้อง FC ท่านใด สนใจเข้ากลุ่มเขาได้พี่น้อง เข้าฟรีบ่ได้เสียเงิน นี่ มักแนวทาง มักแนวทางหวยหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ สแกนไลน์ก็ได้ หรือ ID ไลน์ก็ได้ อ่ะ มาเบิ่งลาวพัฒนาปู่ขอนแก่นกัน ลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อเดียวกัน เฮาเตรียมรับต่อสองเบิ้ลเลย ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาว วิน 2 3 7 8เอาแล้วก็ได้ตัวเก่าสิบ่มาอีก8กับ9ก็คือสิบ่มานำกันอีกแล้วเนาะ ได้ตัวเก่าตัวนี้8กับ9บ่มานำกันอีกดอกติ ขั้น7 8 7 9จังซี่ก็สิมานำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ตัวเก่า2 2กับ3เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ให้วิ่ง2กับ3ผู้ให้เน้นที่3งวดที่แล้วเลขวิ่งกัน เข้าตัวเน้นเนาะเข้า4ตัวเน้น37เลข7ได้อพี่น้องเด้อ38 39 27 28 29คือเก่าเลยพี่น้องหกคู่คือเก่า เลขปู ส่วนเลข3ตัว 6 3 8 0 2 9 ตัวเน้นได้พี่น้องเนี่ย 38 29 ปู่เน้นให้ทั้งติดแต่ติด 2 กับติด 3 นะพี่น้อง ตัวเน้น เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันจันทร์ที่ 16 ธันวา 2567 พี่น้องอย่างงเด้อ เพราะว่ามันมื้อเดียวกันกับรัฐบาลไทย ก็มีอยู่ว่าลาวนะพี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขอนแก่น เลขติดเลขวินของปู่ก็ 2 กับ 3 แล้วก็ 7 8 9 ปู่ก็ให้วิ่ง 2 กับ 3 เน้นที่ 3 ส่วนจับคู่นี่ก็หลัก 3 นี่ก็คือ 37 38 39 27 28 29 เลข 3 ตัวนี่ก็ 6 3 8 0 2 9 ปู่ก็มาเน้นให้ 38 กับ 29 ปู่เน้นทั้งติด 2 ติด 3 นะพี่น้อง ตัวกันตัวรองนี่ก็อย่าลืมเด้อ ขยันอยู่เด้นี่ 39 ก็ได้ 39 93 นี่ก็ขยันมาดีอยู่กับ 28 นี่ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านได้ กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นได้หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ มื้อวันที่ 16 มื้ออื่นนี่ เอารับไปเลย 2 ต่อ 2 เบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม